นี่คือเรื่องราวสุดพิศวงของชายปริศนาที่เดินทางข้ามเวลา 74 ปี มาปรากฏตัวกลางไทม์สแควร์ New York มิถุนายน 1950 ชายแปลกหน้าวัย 30 ในชุดวิกตอเรียปรากฏตัวกลางถนนอย่างไร้ร่องรอย เขาดูสับสนมึนงง ก่อนถูกแท็กซี่ชนเสียชีวิต ตำรวจค้นพบของแปลกๆในกระเป๋าเขา ทั้งเหรียญทองแดงจากบาร์ที่ไม่มีใครรู้จัก ใบเสร็จรถม้าที่ไม่มีอยู่จริง ธนบัตรเก่า และนามบัตรชื่อ รูดอล์ฟ เฟนส์ พร้อมจดหมายลงวันที่มิถุนายน 1876 นายตำรวจฮูเบิร์กสืบจนพบว่ารูดอล์ฟ เฟนส์เป็นชายที่หายตัวไปในปี 1876 ตอนอายุ 29 ปี คำอธิบายทุกอย่างตรงกับชายที่เสียชีวิต แต่เรื่องราวดูเหลือเชื่อกว่าจะบันทึกเป็นทางการ ต่อมามีคนอ้างว่านี่เป็นแค่นิยายวิทยาศาสตร์ แต่กลับพบหนังสือพิมพ์ปี 1951 รายงานเหตุการณ์นี้ก่อนนิยายจะถูกเขียนขึ้น และมีหลักฐานยืนยันการหายตัวไปของรูดอล์ฟในปี 1876 จริงๆ เขาเดินทางข้ามเวลาจริงหรือ และเกิดขึ้นได้อย่างไร เรื่องราวลึกลับนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบ